เฮ้ย กูเมื่อยย่างได้ ไปนาก็ย่าง ย่าเมียก็บ่ไปส่ง ให้กูย่าง กูจนเมื่อยแล้วนี่เนี่ย เมื่อใดมันสิฮอดนานี่ แล้วลูกน้องจักหายหัวแบบใด ว่ากูสิใส่ออกนา ก็บ่เห็นหน้าเห็นตา โอ้ย โอ้ เรื่องเมียสูนโลด สูน ย่าเมียก็บ่ส่ง มันต้นยางเป็นเมียกูแทงมาครับ ทางทับโลด กูให้มาส่งนาก็บ่ส่ง ย่างมันจะฮอดสวนเจ๊จอยแล้ว แล้วลูกน้องจะไปตายทางไหน เมื่อมาส่งลูกพี่ก็บ่เห็น เพิ่นแต่อยากกินเหล้าแล่นไว้ปานลิงกอกโลด 2 อาทิตย์แล้ว บ่เอารถปะยางซื้ออะไร กูจะหอบกินละ เมื่อย สูน เมื่อย สูน สูน สูนให้นัว สูนให้ลูกน้อง สูนให้เมีย กูเห็นเด้ บ่ลูกน้อง หาทางสิ้นมึง แล้วกูให้กูซ่อมแล้วรถกูก็ได้ ย่าเมียก็บ่ส่ง มาได้กูเฮ็ดเวียก ใส่กูกินปลาขี้ขา สูน สูน สูน
เสียงหยังนี่
สูน
เอาบักต้อม
สูน
ย่างมาหยังฮอดพี้
หยังเจ๊
มึงสูนหยังนี่
สูน
สูนหยัง
สูนให้เมีย
เป็นหยังคือสูนให้เมีย
มันบ่มาส่งข่อย
ยามใดมึงสิมาไถรถนี่ รถมึงนั่น
รถข่อย
แม่นแล้ว
รถข่อยอยู่ไส
กับก้องแก้งเอามาจำมื้อนั่นเด้
จำอยู่ไส
มึงมาจำ
รถข่อยเอาไปปะยางอยู่
เอามาจำให้กูนี่ 1,500 นี่
จำมาเจ้า
แม่นแล้ว
แม่นอีหลีน่ะ
ก็อีหลีแหละเนาะ นั่นเด้ รถจอดอยู่นั่นน่ะ รถมึงนั่นน่ะ อยู่หั่น
รถข่อยอีหลี
ก็อีหลีแหละเนาะ ของมึงนั่นน่ะ
แม่นบ่เจ๊
อีหลีแหละเนาะ
มันเอามาจำบ่
แม่นแล้ว 1,500
1,500
เด้ มันอยากได้ 3,000 กูให้ 1,500
มันว่าไหน
มันบอกว่า ไอ้ลูกพี่ให้มาจำรถ
ลูกพี่ให้มาจำรถ
เออ กูให้ 1,500 บอกว่า
กูได้บอก
3,000
กูได้บอกว่าลูกพี่มาจำรถ มันลักเอามาจำบักห่าดังสิ้นนี่
ก็แม่นแล้วแหละ มันบอกว่ามึงให้มาจำ
แม่นบ่ โอ้ย ลูกรักของพ่อ โอ้ย ลูกรักของพ่อ R400 อีซูซุ โอ้โก
กูจอดไว้ตั้งโดนแล้ว กูบ่ได้ใช้เลย
บ่ได้ใช้เลย
กูบ่กล้าใช้
มาจำมาเจ้า
แม่นแล้ว
ใส่กับลูกน้องนี่แม่
มันอยากได้ 3,000 กูให้แค่ 1,500
ให้ข่อยเอาเมือซะ
บ่ มึงก็ต้องเอาเงินมาคืนกูก่อน
จักบาท
1,500 ไง
1,500
1,500 เอามาก่อน
เออ ขี่ไปก่อนบ่ได้บ่
บ่ได้ มึงต้องจ่ายกูก่อน
อีหลีบ่
1,500 มาเลย
เดี๋ยว มื้ออื่นกูจะมาเอา
บ่ได้ ตอนนี้แหละ
ตอนนี้บ่มีเงินแล้ว
ก็บ่ให้
บ่ให้ก็เดี๋ยวมื้ออื่นกูจะมาไถ่เอา
บ่ มึงย่างเมือเลย กูบ่ให้ ไปเลย บ่ให้
เออ บัดลูกน้อง
ไป มึงไปไสก็ไป ไปหาเงินมาให้กูก่อน
โอ้ เอารถกูมา
1,500 เลย
บอกว่ารถยางรั่ว ที่แท้ได้มาจำให้เจ๊จอย แม่นมื้อนั้นบ่เลี้ยงเหล้ากู 1,500 กูกินจนขี้ออกแล้ว กูจะเอาเงินไหนมาไถ่เอาเนาะบัดนี้เนาะ กูจะไปลักเงินเมียจะบ่ ขนาดลักมัน 15 บาทมันยังบ่ให้